ปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคนะฮะ นะงวดวันที่ 16 กันยายนนะฮะ 65 นะครับนะก็ท่านให้มานะฮะก็คือคำว่า หงส์5ตัวบินขึ้นบน3ตัวบินขึ้นสูงเนาะแล้วก็ช้าง7ตัวลงต่ำนะฮะ นะด้านล่างก็มีเป็น ลายเส้นตัวเลขปริศนานะฮะ นะเดี๋ยวเรามาพิจารณาดู หงส์5ตัวบินขึ้นบน3ตัวบินขึ้นสูงนะฮะคำใบ้แรกนะฮะ หงส์ก็คือ5นะฮะหงส์ก็คือ6นะขออภัยนะฮะ5คือ5นะครับนะ3ตัวก็คือ3นะฮะตามขีดเส้นใต้สีแดงนะ น่าจะเป็นข้างบนเนาะแล้วอีกคำหนึ่งก็ช้าง7ตัวลงต่ำนะฮะช้างคือ9นะ7คือ7นะ9779นะฮะนะ ก็น่าจะเป็นข้างล่างหรือเปล่านะฮะเก็บไปพิจารณากันนะครับนะ หงส์5ตัวบินขึ้นบน3ตัวบินขึ้นสูงนะฮะก็ไปสลับ6หางด้วยนะ6หาง6 5 3 6 3 5 5 6 3 5 3 6ประมาณนี้นะฮะ นะก็ลองไปพินิจพิจารณากันดูหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูลายเส้นปริศนานะฮะลายเส้นนะฮะ ตัวอักษรลายเส้นนะฮะ นะถอดรหัสให้ดีจะมีโชคนะฮะระวังคนขายจะอั้นนะครับนะ <laughs> ถ้ามองผิวเผินคำแรกนะฮะคำแรกคือ635นะตามที่เห็นนะฮะก็คือเลข6เลข3เลข5เนาะซึ่งก็ไปตรงกับคำใบ้แรกนะ หงส์5ตัวบินขึ้นบน3ตัวบินขึ้นสูงนะฮะ635 653นะฮะหรือว่า536เนาะนะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น79นะ7997นะฮะซึ่งก็ไปตรงกับช้าง7ตัวลงต่ำนะฮะ7997นะก็เก็บไปพิจารณากันนะครับนะ ส่วนถ้าจะดูแบบลึกๆนะฮะนะดูตามความเข้มของลายเส้นนะฮะ ตรงหัว เลข6ก็จะเป็นเลข0นะฮะสีเข้มนะเลข3ก็สีเข้มนะฮะแล้วหางเลข0หางเลข3ก็เป็นเลข0นะฮะ นะ0มี0มี3มี0นะฮะแล้วก็ มีลูกศรชี้มาที่เลข9นะฮะเลข9ก็เข้มนะฮะนะ ถ้าจะจับเอาแต่ตัวที่มันเข้มๆนะก็จะเป็น039หรือเปล่านะฮะ นะเก็บไปพิจารณานะฮะ039นะหรือว่าดูตามไซส์ตัวหนังสือก็จะเป็น639เนาะ นะไซส์ขนาดนะฮะเท่ากันนะฮะมีเลข6เลข3เลข9แล้วก็เลข0เนาะตัดเล่นก็จะเป็น 39 36 30นะฮะท่านผู้ชมหรือว่า90หรือว่า96เนาะ แล้วแต่ความชอบนะเก็บไปพิจารณานะฮะหรือใครตีได้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็สามารถมองเห็นต่างได้นะครับนะ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเด้อนะ มาดู หวยน้อง คางคกนะหวยอุทัยเทวีเนาะนะ ก็ลองพิจารณาดูว่า ได้ตัวเลขตัวไหนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ นะแต่ตามที่ดูนี่25เนาะนะค่อนข้างชัดเจนเนาะนะหรือใครจะเห็นต่าง ก็ลองพิจารณาดูนะฮะส่วนด้านล่างนี่ผมจะเห็นเป็น703หรือว่า503นะ ตรงกลมๆที่อยู่ด้านล่างตรงท้องนะฮะ นะ หรือว่าจะเป็น33นะฮะ33 73หรือว่า53นะฮะเก็บไปพิจารณากันนะครับนะ แต่ผมมองมันมีวงกลมอยู่ตรงกลางนะฮะจะเป็น03หรือเปล่านะฮะนะใครมองเห็นตัวไหนก็ลอง คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะฮะนะเป็นแนวทางนะนำมาให้ท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณากันฮะ25ข้างบนนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะตัวสีเข้มๆเนาะ นะเลข2เลข5เนาะ นะ สีเข้มชัดแจ๋วนะฮะ25นะสวยงามนะฮะ เก็บไปพิจารณาดูนะฮะแคปหน้าจอไปตะแคงดูนะท่านผู้ชมนะฮะ แล้วตีได้ตัวไหนเห็นตัวไหนก็ลองช่วยกัน แบ่งปันความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้นะครับ